สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับสำหรับเวฟร้อยปี สองพันห้า นะครับที่เราสั่งคาร์บูเรเตอร์มาแล้ว ไม่ตรงปกนะครับได้เป็นคาร์บูเรเตอร์ดีมานะครับก็ในคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้ดูสีหัวเทียนกันไปแล้วนะครับในคลิปนี้เราจะมาทำการจูนอากาศก่อนที่เราจะเอาไปขับนะครับพอเราขับ test มาแล้วเราก็จะมาเทียบเทียบสีหัวเทียนนะครับว่าก่อนและหลังเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์มันเป็นอย่างไรนะครับสำหรับสีหัวเทียนนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่นะครับวิธีการจูนอากาศก็คือนะครับปรับตั้งรอบเดินเบาให้สูงนะครับจากนั้นก็ขันสกรูปรับจูนนะครับขันสกรูปรับจูนเข้าไปจนสุดนะครับเมื่อขันสกรูจูนเข้าไปจนสุดแล้วให้พี่น้อง เอฟ ซี คลายออกมาช้าๆจนกว่าจะได้ตำแหน่งที่รอบเครื่องสูงที่สุดนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าง่ายๆว่าขันสกรูจูนเข้าไปรอบเครื่องต่ำลง นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆคลายออกมาหาตำแหน่งที่รอบเครื่องสูงที่สุดนั่นเองนะครับก็ง่ายๆตามนี้เลยนี่ก็เป็นการจูนอากาศขั้นพื้นฐานนะครับ ส่วนจูนเอาต้นจูนเอากลางจูนเอาปลายนั้นก็แล้วแต่สูตรของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็แล้วกันนะครับอ่าทีนี้เมื่อเราทำการจูนได้แล้วนะครับเราก็อ่าปรับตั้งรอบเดินเบานะครับอย่าให้ต่ำเกินไปถ้าต่ำเกินไปเสียงเครื่องมันจะดังก๊อกก๊อกแก๊กๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าต้องให้เครื่องยนต์มันหมุนวนเวียนรอบตลอดนะครับอย่าให้มันหยุดเป็นจังหวะนั่นเองนะครับอ่านะครับเมื่อเราทำการจูนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปให้ ทุกท่านได้ดูสีหัวเทียนนะครับก่อนที่เราจะไปทำการขับ test นะอันนี้เป็นสีหัวเทียนนะครับก่อนที่เราจะออกไปทำการ test ก็คือสีหัวเทียนจากคาร์บูเรเตอร์ เดิมนั่นเองนะครับก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับอาจจะน้ำตาลก็ไม่น้ำตาลแต่ว่ามันมีปนดำเนี่ยอย่างที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนะครับมันมีน้ำตาลปนดำนะครับมีบางส่วนขาวด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถือว่าหัวเทียนแห้งใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังมีอาการส่วนผสมหนาเพิ่มเข้ามานะครับทุกท่านนะเอาละนะครับเดี๋ยวผมเอาออกไปทำการ test ก่อนนะครับนี่ก็คือถนนที่เราทำการ test นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตรงที่รี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยพากลางทงหน้าครับอ่านี้เอาไปทำการ test ไปกลับแล้วก็ระยะทางสองกิโลในระยะทางสองกิโลอ่าความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับก็จัดมาให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสีหัวเทียนกันนะครับว่าสีหัวเทียนที่เราได้มานั้นจะเป็นสีอย่างไรสำหรับคาร์บูเรเตอร์ของเทียมนะครับแถมไม่ตรงรุ่นด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เป็นของดิมร้อยเอามาใส่เวฟปี สองพันห้า นั่นเองนะแต่จริงๆแล้วรถรุ่นแรกๆของตระกูลเวฟร้อยก็เป็นคาร์บูเรเตอร์ตัวนี้แหละนะครับเพียงแค่ว่ามันมี อ่าระบบบำบัดไอเสียเพิ่มเข้ามาเขาก็เลยเพิ่มวาล์วตัดอากาศนะครับตัดอากาศเพิ่มน้ำมันเข้าไปภายในห้องเผาไหม้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นสีหัวเทียนนะครับที่เราไปทำการ test มาแล้วนะครับตอนนี้ก็บ่กล้าจับดอกพี่น้อง ฮ้อนอย่างแห้งนะครับเพราะว่าไฟมิดคันเร่งเลยนะครับต้องขออภัยด้วยไม่ได้ถ่ายตอนเอารถออกไป test เพราะว่าถ้าเราไปถ่ายปั๊บมันจะผิด rate นะครับเขาจะระบบอ่ามันจะผิดกฎชุมชนนะครับเขาจะบอกว่าบอกมาว่าเราไปทำการแข่งขันรถบนถนนนะครับมันจะผิดกฎนะอ่าเดี๋ยวหาผ้ามารองมือกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับเราก็จะมาทำการดูสีหัวเทียนกันแบบชัดๆนะครับเมื่อกี้ร้อนแล้วก็หล่นไปสองรอบแล้ว นะครับอ่าสีหัวเทียนนะครับเดี๋ยวหาตำแหน่งหามุมกล้องก่อนนะครับให้สีมันสวยๆพนาพี่น้อง เอฟ ซี เออนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้องแค่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าสีหัวเทียนนะครับมันแตกต่างกันกับก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับอ่าอันนี้หมูดูมุมนี้ก็แล้วกันเห็นไหมมันเป็นสีน้ำตาลเข้มสีสวยเลยนะครับถ้าสีหัวเทียนเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถือว่าการเผาไหม้สมบูรณ์ดีนะครับทั้งทั้งที่เรานะครับก่อนออกไปเราก็ขับขี่ช้าๆก่อนที่จะไปถึงถนนใหญ่นะครับพอถึงถนนใหญ่เราก็ test นะครับขาไปก็มิดคันเร่งแหละนะครับขากลับก็ความเร็วปานกลางแล้วก็ก่อนจะเข้ามาถึงร้านก็ค่อยๆขับช้าๆ ยี่สิบสามสิบ มานะครับก็ครบทุกรอบเลยในระยะทางสองกิโลเมตรนะครับก็นะครับสีหัวเทียนประมาณนี้ก็ถือว่าสวยนะเพราะว่ารถบางคันนะครับเวลาขับขี่รอบสูงหัวเทียนสีสวยจริงครับแต่ว่าเวลามาขับรอบต่ำสีหัวเทียนดำก็มีนะครับรอบสูงขาวรอบต่ำดำก็มีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เอาละนะครับในเมื่อ อ่าเรานะครับได้ทำการเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ไปแล้ว test แล้วก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับสีหัวเทียนแบบนี้นะครับเอาละนะครับอ่าตอนนี้เราก็ได้ทำการ test ไปแล้วนะครับสีหัวเทียนปกติพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสตาร์ทติดง่ายไหมเอาละนะครับก็กระโดดข้ามกันมาที่อ่าเช้าของอีกวันนะครับอุณหภูมิตอนเช้านะครับณเวลาหกโมงเช้านะครับบ่ทันถึงเก้านาฬิกาดอกพี่น้อง <laughs> นะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด องศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่าช่วงเช้าๆอากาศเย็นๆประมาณนี้นะครับรถของเราจะสตาร์ทติดยากติดง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับพี่น้องนะเช้านี้นะครับเปิดโช้คก่อนเลยนะครับวิธีการสตาร์ทรถในขณะที่เครื่องยนต์เย็นนะครับ ปวดหนักทีเดียวติดประสานพี่น้องเอ้ยนะครับอ่าเมื่อรถของเราติดแล้วนะครับปิดโช้คนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเร่ง test ดูนะครับว่ารถของเรานะครับอ่ามันจะปกติไหมเร่งได้ไหมมีจามปิดปิดปัดปัดไหมช่วงเช้านะครับมีวูบวูบวาบหรือเปล่านะครับ อ่า นะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับนี่ก็คือคาร์บูเรเตอร์ของเดิมอันนั้นของใหม่แล้วนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับเช้านี้นะครับก็เจออีกหนึ่งปัญหาเพิ่มขึ้นมาก็คือมีอาการน้ำมันหยดแบบนี้นะครับทั้งๆที่เมื่อวานนะครับเราจอดทิ้งไว้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงก่อนที่จะปิดร้านเนี่ยมันไม่หยดนะครับอาสาเหตุที่มันหยดนะครับก็น่าจะเกิดมาจากอากาศเย็นทำให้น้ำมันหดตัวพอน้ำมันหดตัวน้ำมันจากถังก็ไหลลงมาที่คาบูนะครับพอตกเช้ามาแดดเริ่มออกนะครับน้ำมันขยายตัวครับมันก็เลยล้นนะครับอันนี้ก็คือการสันนิษฐานเบื้องต้น ถ้าหากว่านะครับสายหน่อยน้ำมันหยุดนะครับก็ถือว่าโอเครอบได้นะครับแต่ถ้าสายแล้วมันหยดอยู่อย่างนี้ทั้งวันไม่จบครับต้องมี อี พี ที่สามต่อมาแน่นอนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่นะครับนี่ก็คือปัญหาของคาร์บูเรเตอร์นะครับทุกท่านนะ อันนี้ของใหม่เลยนะครับ อ่าเห็นไหมนะครับนี่นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะพยายามนำเสนอมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูได้เป็นแนวทางนะครับกับการทดสอบหลายๆอย่างนะครับใครดูใครติดตามก็ได้ผลประโยชน์ต่อไปนะครับเอาละทีนี้เรามาเทียบสีหัวเทียนกันนะครับก่อนและ หลังนะครับก่อนและหลังทำการเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์สีหัวเทียนพี่น้อง เอฟ ซี มองว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับภาพมุมซ้ายก่อนนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์มันอมดำใช่ไหมสีมันไม่เข้มนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนคาบูไปแล้วเราไป test มาแล้วสีน้ำตาลเข้มสดใสเลยทีเดียวนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับก็นะครับถือว่าคาร์บูเรเตอร์ของเทียมก็ผ่านอยู่แต่เรื่องของความคงทนนั้นไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าจะได้นานกี่เดือนกี่ปีนะครับก็ว่ากันไปตามงบประมาณนั่นแหละนะครับก็ไปง่ายว่าถ้ามีตังใครๆเขาก็อยากได้ของแท้ติดรถกันทั้งนั้นแหละแต่ของแท้มันก็หลัก สามพัน มั้งนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ค่าต่ำสุดนะก็จะอยู่ประมาณนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย แล้วแต่รุ่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ